สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับนุกไฮคูนะคะ ตอนนี้ค่ะนุกยืนอยู่ที่ AION V Group พัฒนาการค่ะ ด้วยกระแสรถไฟฟ้าเนี่ยกำลังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะคะ ที่นี่นะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใต้แบรนด์ AION ค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมเจ้า AION Y PLUS กัน แต่สมรรถนะของรถจะเป็นยังไง แล้วควรติดฟิล์มอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปพบกับที่ปรึกษาการขายกันนะคะ สวัสดีค่ะน้องนุก
สวัสดีครับพี่นุกครับเซลล์สนุกครับ
โอ้โห ค่ะสองนุกเลยนะคะวันนี้ คือวันนี้เราจะมาคุยกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะที่ AION Y V Group ใช่ไหม
ใช่ครับเป็น V Group พัฒนาการครับผมคือพี่นุกครับคือต้องบอกว่ากระแสรถไฟฟ้าตอนแรกนุกก็ไม่เชื่อว่ามันจะดีขนาดนี้ครับแต่คือ
ค่ะ ดีมากๆ ดีมากๆคนสนใจมากเลย
ใช่ครับ ทุกวันนี้ลูกค้าเนี่ยให้ความสนใจเยอะมากเพราะว่าไอตัว AION Y PLUS เนี่ยมันหนึ่งเลยมันกว้างมากครับ
โอ
แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในแนวแบบครอบครัวครับเด็กๆเขาเนี่ยจะชอบพื้นที่ในรถที่มันกว้างมากๆเลยครับผมพี่นุก
้ อืม กำลังจะบอกว่าถ้าคุณผู้ชมต้องการห้องโดยสารกว้าง มีเด็ก มีผู้ใหญ่ คุณผู้ชมต้องนึกถึง AION Y PLUS เลยค่ะ แล้วสมรรถนะมันเป็นยังไงบ้างคะน้องนุก
จริงๆแล้วนุกก็พูดได้แค่พื้นๆเนาะเดี๋ยวเราไปลองขับกันใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะใช่
ก็หลักๆเลยครับช่วงล่างเราเป็น MacPherson Strut ทั่วไปแต่ที่มันดีมากๆเนี่ยคือการเซ็ตช่วงล่างของ AION เนี่ยมันตอบโจทย์คนไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรอยต่อถนนนะครับนุกเชื่อว่าถ้าลูกค้าได้ลองเข้ามาขับครับนุกเชื่อว่าดีมากๆและถ้าเกิดเข้ามาที่ AION พัฒนาการเนี่ยก็จะเซลล์สนุกนี่แหละเดี๋ยวจะพาไปทดลองขับนะครับจะพาไป test ช่วงล่างกันนะครับพี่นุก
เขาบอกว่าช่วงล่างดีคุณผู้ชม รอยต่อถนนไม่กระทบ เดี๋ยวเราไปขับดูเราจะรู้เลยค่ะว่าสมรรถนะมันเป็นยังไง เป็นจริงเหมือนที่น้องนุกบอกหรือเปล่า แต่ก่อนที่เราจะไปทดลองขับค่ะ เดี๋ยวเปิดโอกาสให้น้องนุกได้แนะนำตัว AION Y PLUS รวมไปถึงตัวอื่นที่น่าสนใจดีไหมคะ
ได้เลยครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราให้น้องนุกไปแนะนำรถกันเลยค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับตัว AION Y PLUS ตัวนี้เป็นรุ่น สี่หนึ่งศูนย์ Premium นะครับผมตัวนี้จุดเด่นของเขาเลยคือออปชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกแบบเบรกอัตโนมัติ Lane Assist พวกนี้ครับตัวนี้ ลูกค้าทุกท่านเนี่ยจะได้ออปชันเนี้ยเต็มทุกระบบเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะวิ่งได้ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับต่างจากตัว สี่เก้าศูนย์ Premium นะแต่ออปชันที่คุณได้มาเหมือนกันนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ยลูกค้าก็จะได้ออปชันที่ว่ามาครบๆเลยครับผมครับแล้วก่อนที่สนุกจะพาไปดูรุ่นที่ขายดีที่สุดครับเรามาเจอรุ่นนี้ก่อนครับรุ่นนี้เป็นรุ่น Hyper เอช ที ที่ใครๆเนี่ยก็ติดตามกันมาตลอดครับว่าจะพร้อมจำหน่ายและพร้อมส่งมอบในช่วงเดือนไหนครับตัวนี้พร้อมส่งมอบในช่วงเดือนตุลาคมเราให้ลูกค้าเนี่ย pre-booking แล้วเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาทถ้าสนใจเข้ามาดูตัวจริงหรือว่าอยากให้สนุกเนี่ยพาชมก็สามารถติดต่อเซลล์สนุกได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า แปด ห้า ครับเดี๋ยวเราไปดูรุ่นขายดีกันเลยครับผมครับผมรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ยอดนิยมที่สุดแล้วนะครับเป็นรุ่น สี่เก้าศูนย์ Elite ครับตัวนี้ทำราคามาดีมากๆนะครับอยู่ที่ แปดแส นเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับ ตัวนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของความกว้างความใช้งานที่แบบง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเรามีแคมเปญพิเศษด้วยนะฮะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าอาจจะซื้อตัว Elite เนี่ยเราจะมีฟิล์มราคาพิเศษมาให้ท่านผู้ชมเป็นฟิล์ม Super Hi-Kool BEYOND CERAMIC ครับ
โอ้โหขอบคุณค่ะ
ใช่ครับตัวนี้
ต้องบอกค่ะคุณผู้ชม Super Hi-Kool BEYOND Ceramic ถ้าคุณทาครีมกันแดด Super Hi-Kool BEYOND Ceramic ก็เหมือนกันแดดติดเอาไว้ที่รถยนต์ให้คุณผู้ชมนะคะ ตัวนี้เป็นเซรามิกที่ดีที่สุดตอนนี้ในท้องตลาดเลย เพราะว่าตัว Super Hi-Kool BEYOND Ceramic ทั้งเคลียร์ด้วย ใสด้วยที่สำคัญมันทนแดดคุณผู้ชม เพราะว่ากัน ไอ อาร์ ได้สูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจะไปออกทริปกัน แล้วเราจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะว่าสำหรับ AION Y PLUS ตัวนี้ ถ้าติดฟิล์ม Super Hi-Kool BEYOND Ceramic เข้าไปแล้ว สัญญาณ จี พี เอส เป็นไง แบตเตอรี่การใช้ไฟฟ้าลดลงยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในรถเจ้า AION Y PLUS คันนี้นะคะ ซึ่งติดฟิล์ม Super Hi-Kool BEYOND Ceramic ค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้ต้องบอกว่าภายในรถนอกจากนุกจาก Hikool แล้วก็น้องนุกที่เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ เรามีทีมงานอยู่ด้วยอีก สอง คนนะคะ เพื่อเก็บภาพ gadget option ต่างๆ ไปให้คุณผู้ชมได้ชม ถ้าคุณผู้ชมสังเกตค่ะ ห้องโดยสารของเจ้า AION Y PLUS เนี่ยกว้างมากน้องนุก
ใช่ครับคือ
กว้างมากแสดงว่าเหมาะกับผู้สูงอายุเหมาะกับรถครอบครัวไหมคะอย่างนี้
โอ้โห จริงๆ จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้ามีครอบครัวเนี่ยก็เหมาะมาก ยิ่งมีพี่เอ่อผู้สูงอายุเนี่ย เราแค่บิดสะโพกนิดเดียวในในเบาะตอนสองนะครับ คุณก็ลงรถได้แล้ว เพราะว่าจุดต่ำสุดจากพื้นถึงตัวรถเนี่ยเราไม่ได้สูงมากนะ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุจะขึ้นจะลงเนี่ยง่ายมากครับพี่นุ๊ก
อืม ใช่ โอ้โห อันนี้เรียกว่าสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่เหมาะกับแบบเอ๊ะมีลูกๆ มีครอบครัวใหญ่ มีแบบ
ใช่
อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองดูได้จากภาพเนี่ยบรรยากาศเนาะว่ามันกว้างจริงๆ นอกจากนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าหน้าจอกว้างมาก หน้าจอสำหรับการสั่งงานฟังก์ชันต่างๆนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวน้องจะเก็บภาพไปให้ดู เอาละค่ะคุณผู้ชม ในเมื่อไหนๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่เจมเนาะ จะไปดูทริปในการออกรถสำหรับเอ่อ AION Y PLUS คันนี้นะคะ ที่เราจะไปทำทริปกัน แต่ก่อนที่จะเดินทางสมรรถนะรถต่างๆ เรามาตรวจสอบแบตเตอรี่ของรถกันก่อนค่ะ ว่าตอนนี้แบตเตอรี่ปัจจุบันอยู่ที่คุณผู้ชมเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูค่ะว่า
เก้าสิบหก ครับ
ระหว่างทางที่เราไปแบตเตอรี่จะลดลงเท่าไหร่ และที่สำคัญน้องนุกบอกว่าคันนี้มี จี พี เอส อยู่ในตัว
ถูกต้องครับ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวให้น้องนุกหา จี พี เอส ในเส้นทางที่เราจะเดินทางกันวันนี้เลยค่ะ
ได้ครับ นี้เราก็จะสามารถ search ไปแบบเราจะไปที่เอ่อแคมป์ตัวเจมห้าร้อยแคมป์เนาะเราก็กดค้นหาตรงนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็พิมพ์ตรงนี้ได้เลย
ค่ะเจมเนาะเราจะไปที่ร่มเกล้านะคะคุณผู้ชม ซึ่งถามว่าระยะทางก็พอประมาณเหมือนกันจากพัฒนาการตรงนี้นะคะร่มเกล้าลากูนขึ้นแล้วค่ะ
อ่ะนี่ครับ ปึ๊บไปเลยครับ แล้วเราก็สามารถกดนำทางได้เลยครับ
อ่า
ตรงนี้
อ่ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราเขาคำนวณเส้นทางสักครู่อ่า
ก็ เห็นไหมคะคุณผู้ชมว่าถึงแม้เราจะติดฟิล์ม Super Hi-Kool BEYOND CERAMIC ซึ่งเป็นฟิล์มเซรามิกแท้เกรดพรีเมียมของเราเนี่ย การใช้งาน จี พี เอส เสถียรมาก น้องกดแป๊บเดียวเร็วมากเห็นไหมคะคุณผู้ชม
เร็วมากครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากโชว์รูม เรากำลังเดินทางไปที่ เจ เอ็ม ห้าร้อย ที่เป็นร่มเกล้ารากูลนะคะ เราได้เมื่อกี้เราตั้ง จี พี เอส แล้ว และ จี พี เอส เนี่ยก็ทำงานอย่างเสถียรด้วยค่ะคุณผู้ชม คือไม่มีการกีดกั้นสัญญาณ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่มอเตอร์เวย์ และเดี๋ยวเราจะใช้สัญญาณทดสอบการใช้สัญญาณ Easy Pass ให้ดูค่ะว่านอกจาก จี พี เอส ที่ไม่มีปัญหาแล้ว Easy Pass จะเป็นยังไง เพื่อไขข้อข้องใจให้กับคุณผู้ชมหลาย ๆ คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เข้าใจว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันเหมาะกับฟิล์ม Super Hi-Kool BEYOND CERAMIC หรอ ช่วยได้จริงหรือเปล่า และที่สำคัญกีดกั้นสัญญาณหรือเปล่า คุณผู้ชมคะรถไฟฟ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีความสำคัญในการที่จะต้องใช้สัญญาณต่างๆ ในยุค ห้าจี นี้นะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่าน้องนุกเนี่ยขับเนี่ยหน้าจอ จี พี เอส ก็ทำงานตลอด นอกจากนี้ค่ะน้องนุกเรามีฟังก์ชันอื่นที่จะแนะนำอีกไหมคะ
ก็สำหรับลูกค้าที่ชอบขับรถทางไกลนะครับ ก็จะเมื่อยล้าเนาะทีเนี้ยตัวเนี้ย มันจะเป็นระบบแบบ Adaptive Cruise
อืม
ซึ่งเราจะสามารถตั้งระยะห่างจากคันหน้าได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสนุกจะลองตั้งให้คุณผู้ชมได้ลองดูกันนะครับ
อืม
ว่ามันใช้งานยากหรือเปล่านะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานจะมี
อืม
สอง แบบมี Cruise แบบปกติที่แบบว่า อ่าไม่ไม่ต้องการ lane assist เข้ามาช่วยก็ได้นะครับโดยโดยการควบคุมก้านก้านเกียร์ฝั่งเนี้ยทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวนุกจะเริ่มการดันลง
อืม
หนึ่ง ครั้งก่อนนะครับ เป็นการเซตความเร็วแบบ Adaptive Cruise นะครับเดี๋ยวนุกจะเริ่มเลยนะครับ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวให้กล้องจับนะคะ
ความเร็ว
อ่าเดี๋ยวให้น้องนุกเล่า
ใช่ครับความเร็วณตอนนี้เนี่ยประมาณ แปดสิบห้า นะครับ นุกกดลง หนึ่ง ครั้งครับปุ๊บนะพอกดลง หนึ่ง ครั้งแล้วสังเกตว่าตัวเลขที่นุกกดมันจะอยู่ที่ แปดสิบสี่ครับแล้วก็จะมีเหมือนระดับความใกล้กับไกลจากคันหน้านะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เริ่มเซตจากตรงนี้เลยนะครับ ผมกด หนึ่ง ครั้งอันนี้ไกลสุดนะครับ ไกลสุดละ นุกเซตบวกครับ
อืม
นุกบวกความเร็วเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลย อันนี้คือไกลสุด สังเกตว่าเท้าขวานุกไม่ได้แตะอะไรแล้ว
อ๋อ
ณ ตอนนี้นุกขับตามรถ รู้สึกจะเป็น Honda Jazz คันข้างหน้า
ค่ะ
นุกตั้งระดับห่างเนี่ยไกลสุดนะทีนี้นุกจะลองปรับเข้าไปใกล้เขาดูนะครับ โดยการกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวครับ กดปุ๊บปุ๊บค่อยล่นลงมา ทีนี้นุกจะไว้สองขีด สังเกตไว้ว่ารถเร่งขึ้นไปแล้วครับ
อา ใช่ค่ะคุณผู้ชมถ้านั่งอยู่จะรู้เลยว่าระบบมันแบบว่าปรับแล้ว
อ่า ค่อยๆเร่งขึ้นไปแล้ว
อา
ใช่ครับ นี่คือระบบแบบ Adaptive Cruise นะครับสำหรับลูกค้าที่แบบว่าไม่ต้องการที่จะให้พวงมาลัยเนี่ยมารบกวนมือเรา เพราะว่าการตั้งอีก step หนึ่งจะเป็นการ ประคองพวงมาลัยด้วย
อื
สมมตินุกเผลอออกนอกเลนพวงมาลัยจะดันกลับมาอยู่ในเลน
ม โอ
นั่นคือระดับที่สองนะครับ
้
แต่เนี้ยคือเป็นแบบระบบแรกก่อนนะครับที่เปิดไปนะครับนุกขับตามคันหน้า
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็ขับกันมาโดยประมาณเนี่ยเอ่อเกือบ ยี่สิบเจ็ด กิโลแล้วค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นด่านทับช้างนะคะ ซึ่งจะเป็นด่านทางด่วนเพื่อจะได้ลงไปสู่ร่มเกล้าลากูนตรงนั้นของ เจ เอ็ม ห้าร้อย ที่เราจะไปทำทริปกันนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า AION Y PLUS คันนี้ติดฟิล์ม Super Hi-Kool BEYOND CERAMIC นะคะ บานหน้าค่ะ บี วาย สามสิบ รอบคัน บี วาย สองสิบ เดี๋ยวเรามาเข้าด่าน Easy Pass กันค่ะคุณผู้ชม ว่าเข้าด่าน Easy Pass แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูภาพกันนะคะ
โอเค
อ่าคุณผู้ชมผ่านเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นกระแสโซเชียลที่ถามมาคุณผู้ชมเห็นด้วยตาตัวเองค่ะ วันนี้เราขับรถเจ้า AION Y PLUS มาให้คุณผู้ชมดูเนี่ย ทั้งสัญญาณเอ่อ จี พี เอส ทั้งสัญญาณ Easy Pass ทุกอย่างทำเสมือนจริงขับจริง ติดฟิล์มจริง อยู่ในจุดรับสัญญาณจริง คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง AION Y PLUS คันนี้นะคะ เป็นสัญญาณเอ่อ จี พี เอส แบบที่ติดตั้งเอาไว้ที่รถด้วยคุณผู้ชม เห็นไหมคะสัญญาณเนี่ยไม่ใช่แค่สัญญาณอย่างเดียว สัญญาณมือถือคุณผู้ชมเสถียรตาม step เลย ดังนั้นภาพทุกอย่างที่ติดเอาไว้คุณผู้ชมได้เห็นเองนะคะ ว่าสัญญาณเป็นยังไง Easy Pass ผ่านไหม จี พี เอส ผ่านไหม น้องนุกว่าไงคะ
ผ่านครับ
เรียบร้อยครบถ้วนเลยนะคะ เราไม่ได้มีเฟกกันอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูต่อกันค่ะว่าเจ้า AION Y PLUS ตัวนี้ทำอะไรได้อีกเยอะกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ เจ ห้าร้อย นะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็ถึงแคมปิ้งเจมห้าร้อยร่มเกล้ารากูลเรียบร้อยแล้วค่ะ เดินทางมาทั้งสิ้นวันนี้กี่กิโลคะน้องนุ๊ก
อ่าสี่สิบสามกิโลครับ
ค่ะ จากเอ่อ V Group พัฒนาการเมื่อกี้ถึงเจมนะคะประมาณ
ใช่ใช่ ใช่
สี่สิบสาม กิโลนะคะ ระยะทางใช้แบตเตอรี่ไปทั้งสิ้นเท่าไหร่เอ่ย
ตอนแรกเรามาเนี่ยประมาณเก้าสิบเท่าไหร่นะเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหกอ่า
เก้าสิบหกจากโชว์รูมเลยนะคะ
อ่าโอเค
จากโชว์รูม เก้าสิบหก
ตอนนี้เนี่ยเหลือประมาณ
ตอนนี้
แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็หายไปประมาณ
เราก็
เก้าเปอร์เซ็นต์ เองน้องนุ๊ก
ใช่ครับ คือนุกนุกคิดว่าน่าจะทำได้ดีในระดับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องนุ๊กนะคะ ที่พาพี่มาทดสอบสมรรถนะ แต่เดี๋ยวเรายังไม่จบแค่นี้ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูสมรรถนะ แล้วก็ไปดูว่าเจ้า AION Y PLUS นี้ ถ้าเกิดมาแคมปิ้งแล้วทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปออกไปข้างนอกกันค่ะ และตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่กับคุณเสียธนกิจค่ะ ซึ่งเป็น Product Specialist ของทาง V Group พัฒนาการเดี๋ยวเราคุยกันเลยค่ะคุณสวัสดีค่ะ
ครับผมขออนุญาตสวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อเซียนะครับ ธนกิจอัครธีรพรมนะครับ เป็น Product Specialist ของ V Group Car นั่นเองนะครับ วันนี้เรามากับ AION Y PLUS Premium
ใช่ค่ะทีนี้อืม
เนาะ หัวใจหลักวันนี้นะครับก็คือเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องเออตัวรถไฟฟ้าที่เอาไปทำ camping mode ได้ ใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจกรรมในเราออกแคมป์เนี่ยใช้งานยังไงได้บ้างนะครับ เบื้องต้นก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับรถไฟฟ้าเนาะเราไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรมากมาย ในกรณีเราซื้อรถมาหนึ่งคัน เราอาจจะต้องไปดัดแปลงเอาไปทำเป็น camping ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆของตัวรถใช่ไหมครับแต่ถ้าเราซื้อรถไฟฟ้าในราคา แปดถึงเก้าแสนบาทเนี่ยคุณได้แคมปิ้งไปในโหมดในตัวในรถเลย
ต้องบอกว่าก่อนอื่นที่จะไปถึงเรื่องของฟังก์ชันต่างๆพี่เสียตอนนี้ เอ่อต้องพูดถึงเรื่องการออกรถไฟฟ้า
ครับผม อ๋อโอเคฮะ
อ่าตอนนี้พูดไฟแนนซ์หรืออะไรเนี่ยมีผลกระทบกับรถไฟฟ้าไหม
แบงก์ชาติเขาจะกำหนดเกณฑ์มาให้เลยครับลูกค้าแบบนี้ออกได้ง่ายๆจริงๆรถไฟฟ้าในแบรนด์
อืม
V Group เองนะครับของพัฒนาการเนี่ยหรือว่าใน V Group Car เองนะครับ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอนุมัติแอปพูหมด
โอ
น้อย้มากๆเลยนะครับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถึงจะ reject นะฮะ
อ๋อ
อาจจะเกิดจากลูกค้าไม่พร้อมรับหรือว่าลูกค้ามีปัญหาเพราะว่าต้องไปแบรนด์อื่นหรืออะไรอย่างนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมประมาณนี้
อืม อันนี้คือความมั่นใจคุณผู้ชมคืออยากได้กังวลถ้าเราไม่ได้เป็นแบบเอ่อผู้มีประวัติ <laughs> ทางการเงินไม่โอเคอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมไม่ต้องกลั่วเลยคุณผู้ชมสามารถตัดสินใจเลือกใช้รถไฟฟ้าตามที่ตัวเองต้องการได้เลยโดยเฉพาะปัจจุบันค่ะรถไฟฟ้าเนี่ยมันดีต่อมลพิษด้วยนะคะคือเราไม่เกิดมลพิษใช้รถไฟฟ้าเนี่ยมันมันไม่ทิ้งพวกคาร์บอนเอาไว้ที่สำคัญคุณผู้ชมนอกจากเขาจะตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตในเมืองแล้วเนี่ยคนแต่ละท่านนะคะมีการเลือกใช้รถไฟฟ้าเพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์เหมือนตอนนี้
อ่า ใช ใช่ครับ อ่า ใช่
เราอยู่ที่แคมปิ้งใช่ไหมคะพี่เชียร์เรากำลังจะบอกว่า
ใช่
AION เป็นตัวเลือก บนๆเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับการออกรถเพื่อไปแคมปิ้งกันแต่ฟังก์ชันในการแคมปิ้งพูดถึงแคมปิ้งค่ะเอ๊ะรถไฟฟ้านี่เรามาออกแคมปิ้งแบบนี้
ใช่
<laughs> ใช้หม้อชาบูได้ไหมคะพี่เสีย
จริงๆใช้ได้นะครับแต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้ใช้ได้ทุกแบรนด์เนาะสำหรับ Y PLUS นะครับในตัวพรีเมียมเนี่ยเราสามารถใช้ได้ใช้ได้เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันมีระบบเพราะว่า วี ทู แอล
อืม
วี ทู แอล ย่อมาจาก Vehicle to Load เนาะรถผมเนี่ยมันส่งไฟออกข้างนอกเนี่ย สามพันสามร้อย วัตต์แล้วเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับว่าไฟแต่ละวัตต์เนี่ยมันดูตรงไหนใช่ไหมฮะเครื่องใช้ไฟฟ้ามันจะบอกกำลังวัตต์อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นหม้อชาบูเนี่ย สองพัน วัตต์รถผมปล่อย สามพันสามร้อย ใช่ไหมคุณก็เอา สามพันสามร้อย ตั้งลบ สองพัน เท่ากับว่าคุณก็ใช้ได้คราวนี้เวลามาแคมปิ้งไปเพื่อนๆเต็มโต๊ะเลยกินหม้อชาบูเนี่ยคุณก็สามารถปล่อยไฟออกได้ รถคันไหนก็ตามที่เป็นรถไฟฟ้าแล้วมี วี ทู แอล ถือว่าดีมากๆนะครับผมแนะนำเลยว่า Y PLUS Premium เนี่ยมันมี วี ทู แอล ให้คุณได้ใช้คุณได้กินหม้อชาบูคุณได้ใช้ไฟแบบนี้คุณได้ชาร์จแบตคุณได้มีนู่นมีนี่ง่ายในการใช้ชีวิตประจำวันมากๆครับสำหรับ Y PLUS ที่มี วี ทู แอล
ค่ะนอกจากตัว
อืม
วี ทู แอล แล้วค่ะฟังก์ชันที่มันพิเศษสำหรับการออกแคมปิ้งมีตัวอื่นอีกไหมคะ
อ่ะ จริงๆแล้วตัว Y PLUS ขออนุญาตขายของนิดนึงนะฮะ Y PLUS เนี่ยครับเวลาเราซื้อกับผมไปหรือว่าซื้อในเครือ V Group ไปเนี่ยมันจะมีที่นอนแถมเป็นที่นอน camping mode เลยที่อยู่ในรถคุณสามารถพับเบาะเสร็จปุ๊บเปิดโหมดเอ้ยเปิดโหมดอ่าแบบแบบพูดกันลิ้นพันนิดนึง
ค่ะ
พอคุณเปิดโหมด อ่า power hold เสร็จปุ๊บคุณสามารถเปิดแอร์ได้ตลอดทั้งคืนคุณสามารถนอนได้ตลอดทั้งคืนคราวนี้เวลาคุณมาบรรยากาศแบบเนี้ยคุณก็อยากอยู่ท่ามกลางธรรมชาติใช่ไหมครับแต่ต้องการใช้ไฟฟ้าคุณใช้จากตัวรถได้แค่เปิดโหมด power hold ไว้คุณก็นอนในรถเปิด panoramic moonroof ดูดาวบนหลังคาฟิล์มที่คุณให้มามันฟิล์มแบบดีปั๊บมันก็มีความใสสว่างหน้าตาดีใช่ฟิล์มก็ราคาดีด้วยขายของไปในตัวจริงๆโหมดนี้นะครับสำหรับ Y PLUS จะมีอยู่สองอย่างที่ผมแนะนำก็จะมี วี ทู แอล คุณสามารถใช้ไฟออกนอกตัวรถได้นะครับสองตัวรถเนี่ยมันมี power hold นะฮะคุณสามารถใช้ไฟฟ้าเนี่ยตลอดทั้งคืนได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชั่วโมงละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืม
ในการที่มันหมดของตัวแบตเตอรี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
สองโหมดนี้ที่คุณใช้งานในชีวิตประจำวันถือว่าเพียงพอมากๆครับ
ใช่ค่ะ เห็นบอกว่าเมื่อก่อนเวลารถน้ำมันนะคะห้ามสตาร์ทรถนอน
อือฮึ
เพราะว่ามันเสี่ยงกับชี่วิตเนาะคะแต่ถ้าคุณใช้รถไฟฟ้าเมื่อกี้พี่เสียบอกแล้วว่า
ใช ใช่ครับ ใช่
หนึ่งชั่วโมงหายไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือ รถน้ำมันนะครับ
มันแบบ
เวลาเราสตาร์ทรถเนี่ยมันจะมีควันเนาะ คาร์บอนไดออกไซด์มันจะม้วนกลับเข้ามาในห้องโดยสารใช่ไหม
อ๋อใช่คาร์บอนไดออกไซด์
เปิดแอร์อาจจะมีกลิ่นเข้าไป คุณนอนในรถได้นะครับ
ใช่
แต่คุณอาจจะเสียชีวิตได้เนาะ อันนี้คืออันตรายนะ
ถูกถูกอันนี้เป็นเรื่องจริง
แต่พอเป็นรถไฟฟ้า มันไม่ได้ปล่อยค่าไอเสียอะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะ มันก็เหมือนคุณนอนอยู่ที่บ้านนะครับ เปิดแอร์อยู่ที่บ้าน
อืม
คุณสามารถนอนอยู่ในรถได้ทั้งวันเลย
อืม
แต่อย่าลืมนะ คุณต้องเปิดโหมด Power Hold ด้วยนะ ไม่งั้นแอร์ตัดนะจ๊ะ
อืม ใช่อะเห็นไหมคะ คุณเลือกใช้ได้ถูกโหมดที่สำคัญตอนนี้นะคะ รถไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่แค่แคมปิ้งอย่างเดียว กลุ่มคน pet friendly รักสัตว์เลี้ยงค่ะเอาน้องๆไปทำงานสตาร์ทรถไว้ได้ถูกไหมคะ
อ่า ใช่คือโหมดที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่แหละ คุณเปิดโหมด Power Hold ใช่ไหมครับ คุณสามารถมีน้องหมา น้องแมวอยู่ในรถใช่ไหม คุณเอากุญแจออกนอกรถแล้วคุณกดล็อกรถที่เรียบร้อยเลย แค่นี้น้องหมา น้องแมวคุณอยู่ในรถและแอร์ก็ยังเย็นฉ่ำจอก็ยังทำงานอยู่ปกติ คนไม่สามารถเข้าเปิดประตูรถได้นะ เป็นการล็อกรถปกติเลย แต่น้องหมา น้องแมวคุณก็ยังมีความสุขอยู่ในรถได้อืม
อ๋อ เห็นไหมคะคุณผู้ชม มันมีหลายตัวเลือกที่จะมาใช้กับรถไฟฟ้า เมื่อกี้แอบเห็นพี่เสียขายของหนูขายของบ้างคุณผู้ชม
ใช่ครับ <laughs> ได้ครับ
คือรถคันนี้ค่ะ นอกจากที่เราจะเป็น AION หรือว่าเป็นแบรนด์อื่นๆก็ตาม ถ้าคุณเพียงแค่ติดฟิล์ม Super Hi-Kool BEYOND CERAMIC เมื่อกี้เรา test ให้ดูแล้วใช่ไหมคะ ระบบนำทาง จี พี เอส
อืมชัดแจ๋วเลย
ยอดเยี่ยมมากเลย ชัดแจ๋วเลยเสถียรมาก
ใช่
โดยที่แบบไม่มีการปิดกั้นสัญญาณ ซึ่งเราไม่ได้ใช้แค่ของมือถืออย่างเดียวนะคะ ในรถ AION Y PLUS นี่มีตัว
อือฮึ
จี พี เอส ที่ติดอยู่กับตัวรถเลยใช่ไหมคะพี่เสีย
ใช่ ถูกต้องครับ ถ้ารถรุ่นไหนก็ตามเนาะที่มีระบบซอฟต์แวร์ที่มี จี พี เอส ในรถเนี่ย ถ้าฟิล์มมันหนามากๆนะครับตัวสัญญาณ
อือฮึ
จี พี เอส เนี่ย ถ้าเขาไม่ทำงานนี่คือจะมีปัญหาเลยเนาะ แต่สำหรับฟิล์มไฮคูลนะ ผมบอกเลยนะ
ซูเปอร์
Super Hi-Kool Ceramic Beyond เนี่ย ถือว่าดีมากๆนะครับ
ค่ะ
ไม่รบกวนสัญญาณใช้งานได้ดีด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะแล้วไม่ใช่แค่นี้นะคะ เมื่อกี้เราขับรถมากับน้องนุ๊กให้เห็นแล้วค่ะว่าเราผ่านสัญญาณ Easy Pass ได้อย่างฉลุยเลย
ฮะ อืม
คุณผู้ชมที่กังวลอยู่มีปัญหาในโซเชียล เอ๊ะติด BEYOND CERAMIC แล้วเนี่ย
อืม
จะ จี พี เอส ได้ไหม หรือว่าเออ Easy Pass ได้ไหม เมื่อกี้เรามีภาพของจริงให้ดูแล้วค่ะ
อืม
ว่าทุกอย่างผ่านเสถียรที่สำคัญถ้าคุณมาแคมปิ้งเมื่อกี้พี่เสียบอกว่า
ผม
ติดฟิล์มใสเนี่ยสุดสุดท้ายคุณผู้ชมไปนอนดูดาว
ใช
ฟิล์ม่ค่ะ ตัวฟิล์มทำให้ตัวเอ่อสรุป
อือฮึใช่ครับ
ใสชัดนอนดูดาวได้สบาย และที่สำคัญ เปิดเพลงสร้างบรรยากาศด้วย YouTube
สวยๆเลย ใช่บรรยากาศ
สบายเลยคุณผู้ชม
ขายของช่วย
ดังนั้น ถูกต้อง
ฟิล์มเขาดีจริงๆนะ คือเราใช้อยู่นะครับ เราไม่ได้อวยอะไรมากมายคือรถไฟฟ้านะครับ
อืม
ถ้าฟิล์มไม่ดีเนี่ย บอกเลยว่าความร้อนสะสมมันสูง พอความร้อนสะสมมันสูงนะครับ แบตเตอรี่มันจะทำงานเยอะ พอแบตเตอรี่ทำงานเยอะ แบตเตอรี่ในรถยนต์มันจะหมดเร็วนั่นเองนะฮะ แต่พอเป็น Beyond ที่เป็นของ Hikool เนี่ย คือแบบมันเย็นไง มันเย็นเร็ว พอมันเย็นเร็วปุ๊บ ความร้อนในรถมันไม่มีไง แบตเตอรี่มันทำงานน้อย การกินแบตก็สำคัญนะ พอติด Beyond ปั๊บ แบตเตอรี่มันกินได้น้อย เท่ากับว่าคุณจะได้ระยะทางที่เพิ่มขึ้น ภายในห้องโดยสารก็จะเย็นไวด้วยนะครับ นี่คือ Beyond ของไฮคูล
อืมใช่ค่ะต้องขอบคุณพี่เสียเลยนะคะ
ได้ครับ
ดังนั้นตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศแบบนี้คุณผู้ชม เรามาลอง test ดูเรื่องของการแคมปิ้งแล้วเนี่ยทุกอย่างตอบโจทย์ เอาละค่ะ ตอนนี้เวลาก็เหมาะแก่การแคมปิ้งแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปถ่ายด้วยว่าพอบรรยากาศมืดแล้วเนี่ยภายในรถที่ติดฟิล์มเป็นยังไง
ครับผม
แต่ก่อนจะจากกันในวันนี้ ขอให้พี่เสียฝากถึงวีกรุ๊ปด้วยค่ะ
ได้เลยขอบคุณมากเลย ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ใกล้ๆละแวกพัฒนาการ ห้าสิบสอง นะครับแล้วก็นวมินทร์ ห้าสิบ นะหรือว่าในเครือ V Group Car ของเราทั้งหมดทั้ง สิบสอง สาขานะแค่ลูกค้านะครับจองใช้คำว่าจองรถ Y Plus ทุกรุ่นนะครับลูกค้าเลือกรับ Super Hi-Kool BEYOND Ceramic นะครับลูกค้าจะได้นี่เลยกระเป๋ากันน้ำแบบนี้เลยนะครับอย่างดีบอกเลยว่าดีมากๆกันน้ำก็ได้ใส่ของก็ได้ช่วงนี้หน้าฝนเนาะใช้นี่เลยครับปลอดภัยแค่ลูกค้าจองเท่านั้นนะครับได้กระเป๋าใบนี้ไปเลยนะครับในเครือ V Group ทั้ง สิบสอง สาขาเท่านั้นนะครับแต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่ใกล้พัฒนาการ ห้าสิบสอง เนาะแล้วก็นวมินทร์ ห้าสิบ นะครับเข้ามาหาพวกเราได้เลยครับเดี๋ยวมีตัวโชว์อยู่เดี๋ยวว่าจะได้เห็นจองกับเรานะครับจะได้กระเป๋าด้วยแล้วก็ได้ของแถมอย่างครบครันนะครับต้องขอขอบคุณ Hikool BEYOND Ceramic ไว้ด้วยนะครับผมที่ของแถมดีๆแบบนี้
ค่ะ โอเคค่ะ ก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมเพียงแค่คุณออกรถตามที่พี่เซียบอกนะคะแล้วคุณ
ครับผม
add ไลน์ค่ะ สแกนใบจองรถนะคะคุณผู้ชม
อ่า
แต่ในใบจองต้องระบุนะคะว่าติดฟิล์ม Super Hi-Kool BEYOND Ceramic แล้วเราจะส่งกระเป๋าใบนี้ให้คุณถึงบ้านเลยละค่ะ
ใช่เลย เห็นไหมครับนิดเดียว
เดี๋ยวอย่าลืม add ไลน์ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้
อ๋อ ผมรบกวนนิดนึงครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
เมื่อสักครู่เนาะตั้งแต่ต้นงานเลยนะครับต้นคลิปเลยนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมฝากน้องสนุกไว้ด้วยนะครับถ้ามีอะไรแล้วเนี่ยสามารถติดต่อน้องสนุกได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับน้องสนุกจะเป็นคนดูแลหมดเลยนะครับแน่นอนว่าเยี่ยมแน่นอน
ใช่ค่ะ ก็น้องเซลล์สนุกนะคะ ชื่อนุกเหมือนกัน
ใช่
ชื่อนุกเหมือนกันคุณผู้ชมอย่าสับสนนะ เซลล์ของทาง AION V Group นะคะ ก็คือชื่อน้องสนุก เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วอย่าลืมไปออกรถ AION Y PLUS ที่
อืม
V Group ค่ะ พัฒนาการนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เชียร์มากเลยค่ะ
ขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับคลิป AION Y PLUS ในวันนี้รวมไปถึงการทดสอบสมรรถนะของฟิล์ม Super Hi-Kool BEYOND Ceramic คงตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ จี พี เอส สัญญาณ Easy Pass แล้วก็การนำรถมาทำแคมปิ้งในครั้งนี้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทาง AION V Group พัฒนาการมาก ๆ เลย ที่ให้เราได้ร่วมทดสอบสมรรถนะฟิล์มและรถไปพร้อม ๆ กันสำหรับใครที่รอติดตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เอาไว้ติดตามว่าเทปหน้าเราจะไปที่ไหนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ